ยุคนี้อนุทินชาญวีรกูลจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาพรมแดนระหว่างไทยกับเขมรระหว่างไทยกับมาเลเซียได้อย่างแน่นอนฟันธง สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเรื่องของเขมร คงจะเป็นประเด็นร้อนๆฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย
ฮามาสปล่อยตัวประกันอิสราเอลชุดแรก เจ็ด คนให้กาชาดในฉนวนกาซา สถานการณ์ล่าสุดในปฏิบัติการแลกเปลี่ยนนักโทษและตัวประกันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อกองทัพอิสราเอลยืนยันได้รับแจ้งจากกาชาดสากลว่า ฮามาสได้ส่งมอบเชลยชาวอิสราเอล เจ็ด คน ให้แก่คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี อาร์ ซี ในฉนวนกาซาแล้ว ส่วนตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่อีก สิบสาม คน คาดว่าจะได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ กองทัพอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ได้ออกแถลงการณ์ผ่านแพลตฟอร์ม X ว่า ตามข้อมูลที่ได้รับจากกาชาดสากล ตัวประกัน เจ็ด คนได้ถูกส่งมอบให้แก่กาชาดสากล และกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปยังกองกำลัง ไอ ดี เอฟ และ ไอ เอส เอ หน่วยงานความมั่นคงอิสราเอล ในฉนวนกาซา และเมื่อเดินทางกลับถึงอิสราเอลแล้ว พวกเขาจะเข้ารับการประเมินทางการแพทย์เบื้องต้น พร้อมระบุว่า ไอ ดี เอฟ เตรียมพร้อมที่จะรับตัวประกันอีก สิบสาม คน ที่คาดว่าจะถูกส่งตัวให้แก่กาชาดสากลในวันนี้
พายุไต้ฝุ่นนากรีจ่อถล่มหมู่เกาะอิสุ ญี่ปุ่นเตือนภัยระดับสูง ระวังลมแรง ฝนตกหนัก คลื่นสูง เก้า เมตร ญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยระดับสูง หลังไต้ฝุ่นนากรี ซึ่งเป็นพายุชื่อสัญชาติกัมพูชา ได้เคลื่อนตัวเข้าประชิดตอนใต้หมู่เกาะอิสุ พร้อมลมแรง ฝนกระหน่ำ และคลื่นยักษ์เสี่ยงเกิดดินถล่ม และน้ำท่วมฉับพลัน วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น รายงานว่า พายุไต้ฝุ่นนากรีกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ตอนใต้ของหมู่เกาะอิสุ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงโตเกียว ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและลมแรงในหลายพื้นที่ ที่เพิ่งเผชิญพายุอีกลูกมาก่อนหน้านี้ไม่นาน ทางการระบุว่าบริเวณเกาะฮาจิโจจิมะ และอาองอาชิมะ อยู่ในเขตพายุ โดยที่สนามบินฮาจิโจจิมะ มีรายงานความเร็วลมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเวลาประมาณ ศูนย์หก นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น และมีปริมาณฝน สามสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรภายในหนึ่งชั่วโมง สเปนอ่วม ฝนถล่มแคว้นคาตาลุญญา น้ำป่าทะลักท่วมเมือง คนติดในรถประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุด ฝนตกหนักต่อเนื่องในแคว้นคาตาลุญญา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสเปน ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน บ้านเรือนและถนนหลายสายถูกตัดขาด ทางการประกาศเตือนภัยระดับแดง พร้อมสั่งให้ประชาชนอยู่ภายในบ้าน วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่า เกิดน้ำท่วมฉับพลันรุนแรงในแคว้นคาตาลุญญา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสเปน หลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนจำนวนหนึ่ง ติดอยู่ภายในรถยนต์ และต้องรอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสเปน ประกาศเตือนภัยระดับสีแดง ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในพื้นที่ชายฝั่ง โดยคาดว่าปริมาณน้ำฝนในบางพื้นที่อาจสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ภายใน สิบสอง ชั่วโมง
งานเข้าแล้วเขมร สสทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเกาหลีใต้โกรธจัด ร้องใช้กำลังทหารตอบโต้เหตุลักพาตัวในกัมพูชา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านของเกาหลีใต้ เรียกร้องให้รัฐบาลตอบสนองแข็งร้าวกว่าเดิม ต่อเหตุลักพาตัวและกักขังพลเมืองชาวเกาหลีใต้กัมพูชา บางรายถึงขั้นแนะนำให้พิจารณาทางเลือกด้านการทหาร ถ้ามีความจำเป็น ระหว่างการประชุมเพื่อตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร โดยคณะกรรมาธิการกิจการแห่งรัฐของรัฐสภา เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายคน วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลต่อกรณีที่ล้มเหลว ในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพใดๆ พร้อมเรียกร้องใช้แนวทางการทำงานแบบองค์รวมของรัฐบาล เพื่อรับประกันความปลอดภัยของพลเมืองที่อยู่ต่างแดน ปาร์คชันแด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาธิปไตยเกาหลีใต้ หรือ ดี พี เค กล่าวว่า ตามข้อมูลจากกระทรวงกิจการต่างประเทศ รายงานเกี่ยวกับเหตุลักพาตัวและกักขังในกัมพูชา เพิ่มขึ้นจาก สี่ รายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น สองร้อยยี่สิบ รายในปี สองพันยี่สิบสี่ และในปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงเดือนสิงหาคม เรามีคดีลักพาตัวแล้ว สามร้อยสามสิบ เคส มันเพิ่มขึ้นมากกว่า แปดสิบ เท่าแค่ช่วงเวลา สาม ปี
จีนย้ำไม่อยากทำสงครามภาษี แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ไม่กลัว ด้านทรัมป์พลิกบท ยันอเมริกาไม่คิดทำร้ายปักกิ่ง จีนย้ำไม่ต้องการทำสงครามภาษีศุลกากร แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ไม่กลัว จากนั้นในวันจันทร์มีโชว์ตัวเลขนำเข้าส่งออกเดือนกันยายนที่ยังคงขยับสูงขึ้นได้ ด้านทรัมป์หันมาใช้ไม้อ่อน เผยไม่ต้องการทำร้ายปักกิ่ง แต่ให้แวสนำบทตำรวจเลว ขู่ฟ่อวอชิงตันยังมีอาวุธอีกมากมาย หากจีนขืนตอบโต้
กระทรวงพาณิชย์จีนออกแถลงทางออนไลน์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ว่าจีนไม่ต้องการทำสงครามภาษีศุลกากร แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ไม่กลัว และเสริมว่าการหาทางออกด้วยการข่มขู่ขึ้นภาษีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่จะใช้กับจีน แต่ถ้าอเมริกาดึงดันจะใช้วิธีนี้ จีนก็จะตอบโต้ขั้นเด็ดขาด เพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของประเทศชาติ
สะดุ้งเป็นแถว รัสเซียขู่ตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ถ้าสหรัฐจัดขีปนาวุธโทมาฮอคแก่ยูเครน โดมิตรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซีย เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม เตือนว่าการที่สหรัฐจัดหาขีปนาวุธโทมาฮอคแก่ยูเครน อาจลงเอยด้วยสถานการณ์เลวร้ายสำหรับทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แย้มถึงความเป็นไปได้ที่มอสโกอาจตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ เมดเวเดฟซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงแห่งรัสเซีย และมักพูดยุแย่ทรัมป์บ่อยครั้งบนสื่อสังคมออนไลน์กล่าวว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกแยะระหว่างขีปนาวุธโทมาฮอคติดหัวรบนิวเคลียร์กับติดหัวรบทั่วไป หลังจากมันถูกยิงออกมาแล้ว แล้วรัสเซียควรตอบโต้อย่างไรล่ะ ชัดเจนอยู่แล้ว เมดเวเดฟกล่าวในเทเลแกรม ดูเหมือนเป็นการแย้มว่าการตอบโต้ของมอสโกอาจเป็นนิวเคลียร์
ล่มอีกรัฐบาล ประธานาธิบดีมาดากัสการ์ขึ้นเครื่องบินเผ่นหนีออกนอกประเทศ หลังเจอกลุ่ม Gen Z ลุกฮือประท้วง ประธานาธิบดีแห่งมาดากัสการ์ได้หลบหนีออกนอกประเทศแล้ว ตามคำยืนยันจากหัวหน้าฝ่ายค้าน และเจ้าหน้าที่คนอื่น ๆ ในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ซึ่งถือเป็นอีกครั้งที่กลุ่มผู้ประท้วงวัยรุ่น สามารถโค่นล้มรัฐบาล ท่ามกลางการแสดงพลังของกลุ่มคน Gen Z ทั่วโลกที่ดำเนินมาหลายสัปดาห์ ซิทนี รันริยานาโซโลนิกา ผู้นำฝ่ายค้านในรัฐสภามาดากัสการ์ บอกกับรอยเตอร์ว่า ประธานาธิบดีอันรี ราโจเอลินา ได้เดินทางออกจากมาดากัสการ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง หลังจากหน่วยงานต่างๆของกองทัพแปรพักตร์และประกาศเข้าร่วมกับผู้ประท้วง เราได้โทรศัพท์ไปยังเจ้าหน้าที่ของทำเนียบประธานาธิบดี และพวกเขายืนยันว่าท่านได้เดินทางออกนอกประเทศแล้ว เขากล่าว พร้อมเสริมว่ายังไม่ทราบว่าขณะนี้ราโจเอลินาอยู่ที่ไหน
ไม่เผาผี เวเนซุเอลาสั่งปิดสถานทูตในกรุงออสโล เมืองหลวงของนอร์เวย์ ไม่กี่วันหลังจากมาเรียโครินามาชาโด ผู้นำฝ่ายค้าน ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ในถ้อยแถลงของรัฐบาลเวเนซุเอลา ไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรางวัลของโมชาโด โดยอ้างว่าการปิดสถานทูตเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างด้านบริการต่างประเทศ นอกจากนี้แล้ว เวเนซุเอลายังปิดสถานทูตในออสเตรเลีย แล้วหันมาเปิดสำนักงานด้านการทูตในซิมบับเว และบูกินาฟาโซแทน ในขณะที่กาลารัสมองประเทศทั้งสองว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ในการต่อสู้กับแรงกดดันของพวกที่มีอิทธิพลเหนือกว่า ถ้อยแถลงระบุ
เริ่มต้นเกาหลีใต้ก็ชักทนไม่ไหวฮะก็จะใช้มาตรการขั้นจัดหนักฮะปกป้องพลเมืองที่ถูกลักพาตัวเข้าไปในเขมรนะครับ เกาหลีใต้ประกาศกร้าวใช้มาตรการเข้มข้นขึ้นเพื่อทำการปกป้องพลเมืองของกัมพูชานะครับท่ามกลางรายงานข่าวพบเคสลักพาตัวและบังคับใช้แรงงานมากขึ้นเรื่อยๆ ในนั้นก็ รวมถึงหนึ่งกรณีเมื่อเร็วๆนี้ที่นักศึกษาเกาหลีใต้นะครับ วัย ยี่สิบสอง ปีถูกทรมานจนกระทั่งเสียชีวิต และถูกล่อลวงนะครับในข้อเสนอจ้างงานแบบหลอกๆโซเชียลแล้วก็ตำรวจของ พนมเปญได้ทำการเจรจา ระดับสูงเพื่อหารือเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดกับชาวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในกัมพูชา ส่วนหนึ่งในความพยายามอย่างครอบคลุมในการกระชับความร่วมมือในการบังคับใช้กฎหมายตามแนวชายแดน ตามรายงานของสื่อมวลชนของเขมร ถ้อยแถลงในที่ประชุมนะครับบอกว่ามาตรการตอบโต้อย่างหนักหน่วงกว่าเดิมนะครับเพื่อควบคู่ กับการพุ่งขึ้นของอาชญากรรมที่เล็งเป้าเล่นงานพลเมืองของเกาหลีใต้เช่นเดียวกันนะฮะก็ได้มีการหารือเกี่ยวกับข้อเสนอของตำรวจเกาหลีใต้ จัดตั้งโต๊ะรับร้องเรียนการช่วยเหลือภายในสถานีตำรวจกัมพูชาแห่งหนึ่ง สำหรับ พลเมืองชาวเกาหลีใต้โดยเฉพาะและความเป็นไปได้ที่จะส่งตำรวจเกาหลีใต้ ไปยังฝั่งของกัมพูชาตอนนี้ก็โดน sanction แล้วก็มีปัญหาหนักๆที่เกิดขึ้นสแกมเมอร์จากฝั่งของพม่าตอนนี้หนีมาอยู่ที่ฝั่งของกัมพูชา
Regret that we need to take the floor in response to comments made by our Cambodian colleague. A humanitarian forum like this should not be used for spreading misinformation and unfounded accusations for, for political gain. Firstly, Thailand once again reaffirms that the villages mentioned by Cambodian counterpart are in Thai territory, and their existence is because Thailand made the decision to open up our borders in the late nineteen seventies for hundreds of thousands of Cambodians fleeing the civil war in their country to shelter in Thailand. It is a decision made out of compassion and humanitarian principle founded on Thailand's long-standing humanitarian tradition. These villages originally served as temporary shelters in the nineteen eighties for Cambodians fleeing combat that were screened by the U N H C R, awaiting resettlement in third countries.
However, after the Cambodian conflict ended in the nineteen eighties and the shelters were eventually closed down, over the years, some Cambodians moved in to inhabit the area and even further expanded their settlements. Despite protests on several occasions over this encroachment into Thai territory, Cambodia has never responded or taken any responsible action. Instead, recently, the Cambodian military has encouraged Cambodian civilians, including young children, women and monks, to the area to engage in provocative actions against Thailand in order to escalate tensions. This is a serious violation of Thailand's sovereignty and domestic laws, as well as breach of the commitments under existing bilateral frameworks, and a demonstration of Cambodia's failure to uphold its obligation under international human rights instruments and the Fourth Geneva Convention. Thailand's act out of the humanitarian tradition and good neighborliness should not be repaid by Cambodia in such a way. However, to date, Cambodia continues its incitement to stir up violence, breach the ceasefire agreement, and inter- internationalize the issue, instead of using existing bilateral mechanisms as mutually agreed. It raises doubts over its sincerity and good faith of Cambodia in working together to achieve such direction. A clear evidence of Cambodia's sign of cooperation in good faith is key to our further deliberations. I thank you, Mister Chairman.
ในเขมรยังไม่จบแค่นี้นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ก็เริ่มเกิดวิกฤต นะครับ โรงงาน ไต้หวันนะครับในกัมพูชาเตรียมจะมีการปลดคนงานกว่า สามพัน คน ใกล้ตกงาน แรงงานกัมพูชาอย่างน้อย สองพันเจ็ดร้อย คนในนั้นก็รวมถึงสมาชิกสหภาพแรงงานละณโรงงานเสื้อผ้าและรองเท้าแห่งหนึ่งในจังหวัดกัมปงจาม จะตกงานในเดือนธันวาคมและบริษัทอ้างอิงยอดคำสั่งซื้อที่ลดลงจากผู้ซื้อจากฝั่งสหรัฐอเมริกา เพราะปลดพนักงานเหล่านี้ นะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นประเด็นใหญ่สำหรับแรงงานเหล่านี้ สภาวะไร้เสถียรภาพในตลาดแรงงานของกัมพูชา นะครับ ได้ก่อความเสี่ยงเพิ่มเติม เนื่องจากมีแรงงานอีกหลายแสนคน ที่เดินทางกลับจากประเทศไทยฮะไม่ต่ำกว่าประมาณ แปดแสน คนขึ้นไปนะครับ ท่ามกลางความขัดแย้งตามแนวชายแดนขณะเดียวกันร้อยละแปดสิบแปดของแรงงานที่มีการงานทำ ยังเป็นลูกจ้างนะครับ แรงงานนอกระบบ ไม่มีสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์ใดๆ ขณะที่สถานการณ์การจ้างงานในภาค จี เอฟ จี ก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าล่อแหลม ไม่ต่างกันเลยทีเดียว นะครับ นั่นก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญ แต่ประเด็นที่สำคัญมากกว่าในเรื่องของ สุนัย Human Rights Watch นะครับหลังจากที่ กันจอมพลังนะครับได้มีการเปิดเสียงนะครับแล้วก็เปิดภาพยนตร์ที่บริเวณตามแนวชายแดนปรากฏว่าคำถามของสุนัยทำให้ทัวร์ลง บอกว่าทำหนึ่งทำเพื่ออะไรนะครับลำโพงแห่ เสียงโหยหวนนะแล้วก็เครื่องบินของกันจอมพลัง แสดงเจตนารมณ์นะฮะการรบกวนและก่อความหวาดกลัว คือปฏิบัติการจิตวิทยาที่อาจจะเข้าข่ายทรมานด้วยเสียง ขัดการละเมิดสิทธิมนุษยชนกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาต่อต้านการทรมานนะครับและกฎหมายไทยพรบต่อต้านการทรมาน อีกเรื่องหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่สอง ทำต่อเพื่อใครนะครับเป้าหมายคือเปิดเสียงข้ามแนว รั้วหนามของประเทศไทยใส่ชุมชนในกัมพูชาในพื้นที่จกเจยจังหวัดเปรยจันทร์ บ้านหนองจานจังหวัดหนองย่าแก้วนะครับเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการยั่วยุคุกคามและสร้างความหวาดกลัว แก่พลเมืองกัมพูชานะครับข้อที่สาม ใครเป็นคนทำทำที่ไหนนะครับ เอารถแห่ไปจอดในพื้นที่กฎอัยการศึกซึ่งใครจะเข้าโดยพลการไม่ได้ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนต่อให้ผู้กระทำไม่ใช่เจ้าที่แต่แบบนี้เจ้ากองทัพ จะปฏิเสธรู้เห็นได้อย่างไรนะครับสุนัยทิ้งท้ายว่านายกอนุทินและกองทัพให้ท้ายกันจอมพลังเหมือนแบบนี้เพื่อล้มกระดานการทำงาน หนักอย่างต่อเนื่องของนักการทูตนะครับที่อาศัยการเคารพกติกาสากลนะครับสร้างความชอบธรรมให้กับประเทศไทย และตอบโต้กัมพูชาในทุกประเด็นที่ผ่านมาเกี่ยวกับปัญหาพิพาทชายแดนกัมพูชา นะฮะซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนฮะแล้วก็เรียนมาโดยตลอดแหละนะครับถึงแม้การจอมพลัง กองทัพจะเปิดคลิปเปิดเสียงจะเกิดการปะทะยังไงก็แล้วแต่ในช่วงระหว่างนี้จะยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้นะครับทหารก็ทำได้ในเพียง ยุทธวิธีย้ำอีกครั้งนะครับในเชิงยุทธวิธีในเชิงจุลภาคเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถลุกคืบเข้าไป มีคนบอกว่าถ้าเกิดการปะทะกันอีกรอบนึงบอกเนี่ยไปยิงเลยไปยิงฮุนเซนเลยนะฮะ ก็เป็นวิธีคิดนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือทัวร์กำลังลงสุนัยเพราะคนไทยส่วนใหญ่ต้องการให้มีการปกป้องประเทศ มีนายทหารบางท่านเนี่ยผมได้ยินกลับมาบอกว่าเนี่ย คนไทยชอบบูบูบูล้างผลาญ แต่ผมอยากเรียนว่าทุกศึกทุกสงครามมิได้เอาชนะด้วยสรรพกำลังแต่ล้วนแล้ว เอาชนะด้วยสติปัญญาทั้งสิ้นยุคนี้อนุทินชาญวีรกูลจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาพรมแดนระหว่างไทยกับเขมรระหว่างไทยกับมาเลเซียได้อย่างแน่นอนฟันธง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Let's get started.